สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนพี่น้อง อยู่ดีสบายกัน มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง เอามา พามาเบิ่งคูโบต้า M8540 นะครับ เอามาตุ้มไม้นะครับ จูด ตุ้มไม้เผา มาสะออกซุมตุ้มไว้แต่ก่อนๆ พี่น้อง มื้อนี้เขามาจูดออกเนาะครับ จะได้ทำการไถนะครับพี่น้อง ไถปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อย อยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตย์มื้อนี้ เจ้า M8540 โอ้ อ๋อ โอ้ จวดเมื่อมางโพ้นบ่เนี่ย โอ้ หางสามคูโบต้าครับ อันนี้ซื้อมามือสองนะครับ สำหรับหางตัวนี้ เป็นของคูโบต้านะครับ เบอร์ 28 พี่น้อง หางสามโค้งสาม โอ้ จำบักจำโคตรเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ย ดินโคลนเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะไถซะก่อนนะครับ แล้วเฮาจังสิได้ดันออกนะครับ ปรับพื้นที่ลงมาให้มันต่ำลงจักหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นโพนนะพี่น้อง นี่ เอ้ย สุดยอดดีเลยครับ จวดจวด โชเฟอร์เฮามื้อนี้ผู้บ่าวอุ้ยครับ รถดำช่วงนี้บ่มีงานครับ ผู้บ่าวอุ้ย เสี่ยอุ้ย โอ้ ควันไฟ ควันไฟ ดินโพนนะครับ โอ้ มายืนอยู่ใต้กองไฟเนาะพี่น้อง ควันขนาดเลย โอ้ <laughs> M8540 ครับ 3,769 ซีซีครับ มาเบิ่งเกจบาดนี้พี่น้อง เอา หยุม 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 พนักงานหยุม หยุม รถหยุมนะครับ รถหยุม ของแม่นรถคีบ พุ้นละครับ คีบไปใส่กองไฟพุ้นละนะครับ โอ้ ควันขนาดพี่น้องเอ้ย เอา หันมาเบิ่งเจ้า M85 เอาคือเก่า 85แรงมาครับ 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังครับ สำหรับเจ้า M85นะครับ ดินโพ่นครับดินโพ่นนี่
โอ้ยเขายังหายไปเกียนยังบอกให้เอาออกอยู่มันบ่ได้อีหยังเลย ปลูกไว้ก็บ่ได้นี่เลย
ควนอุดควนเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่ควนไฟ ดันโพ่นมั่งโพ่นดันโพ่นเบาๆครับ บ่แม่นงานโหดเท่าไหร่พี่น้อง มื้อนี้อยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ เสี่ยเล็ก สมบัติ ดั้มซิ่ง เป็นผู้เว้าผู้จาสู่พี่สู่น้องฟังกันมื้อนี้ ผิดตกขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าผิดเว้าถูก อย่าฟ้าวฮ้ายฟ้าวจ่ม เอา ต่อครับ ต่อ เอาเคลียร์พื้นที่ พวกเศษไม้ กองไม้นะครับ ทำการเผาแล้วสิทำการไถนะครับ เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยพี่น้อง ทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ มื้อนี้อยู่กับ m8540 นะครับ 85 แรงม้า โอ้ ดินโพนพี่น้องนี่ เทิงขี้ฝุ่นไฟพร้อม งามเป็นงามครับอ้อย มักคักละ คันเป็นดินโพนครับ ขี้ฝุ่นไฟนี่สำหรับอ้อย <laughs> เนื้อที่ก็บ่หลายดอกพี่น้อง เนื้อที่ก็สิอยู่ประมาณ 6 ไร่ 7 ไร่นะครับ เอา สำหรับมื้อนี้อำลาพาจากกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ลากันส่ำนี้ล่ะครับ คลิปนี้ อยู่กับเจ้า M85 มื้อนี้ กับทีมงานทรัพย์สถิตย์ โชเฟอร์เฮากับผู้บ่าวอุ้ยนะครับ เป็นโชเฟอร์ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง กิจการรุ่งเรืองมั่นคงกันสุผู้สุคนนะครับ ลากันส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม